เทียบชัดๆ 5 สำนักดัง คมปทุมทอง ศิษย์หลวงพ่อเนื่อง เสือตกถังพลังเงินดี โค้งสุดท้าย ปกเขียว งวดวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปนี้ป้าปะก็มีเลขจาก 5 สำนักดังมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ก็เป็นอีกแนวทางที่ป้าปะสรรหามาฝากเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 63 ทั้ง 5 สำนักดังที่ป้าปะนำมาฝากเพื่อนๆกันนี้ จะให้เลขอะไรเรามาบ้าง ซึ่ง 5 สำนักดังที่ป้าปะนำมาฝากนี้ก็เคยให้เลขนะคะเข้ามาแล้วในส่วนของงวดก่อนๆหน้านี้ เรามาเริ่มที่สำนักแรกกันเลยนะคะ คมปทุมทอง ซึ่งจริงๆก็คือบ้านไผ่เมืองพลนะคะ ที่ได้ใช้ชื่อจริงก็คือคมปทุมทอง ซึ่งในงวดที่แล้วเนี่ยก็ให้เลขเรามา 2 ชุดด้วยกัน ที่ลงท้ายว่าบ้านไผ่เมืองพล แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือลงท้ายด้วยคมปทุมทอง ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยก็เข้า 93 นะคะ เต็มๆเลยที่ชุดที่เขียนว่าเป็นคมปทุมทองสำหรับงวดวันที่ 16 ตุลาคม 63 นะคะ ก็คมปทุมทองก็บอกว่าเด่น 0 กับ 9 ส่วนเลข 2 ตัวนะคะที่ให้มาก็จะมี 10 ชุดด้วยกัน มี 01 02 05 07 08 90 91 94 96 97 ส่วนศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะคะ ก็บอกว่าเด่น 1 7 8 เลขชุด 2 ตัวที่ให้มาก็จะมี 10 13 16 70 73 76 80 83 86 ส่วนซองปกเขียวนะคะ งวดนี้ก็ให้มามีเลข 4 3 1 6 2 9 ส่วนโค้งสุดท้ายนะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 63 ก็ให้มามีในส่วนของเลขบนนะคะ ก็บอกว่าเด่น 2 กับ 5 เลขชุด 2 ตัวที่ให้มาสำหรับเลขบนก็จะมี 8 ชุดด้วยกัน มี 21 23 24 28 51 53 54 58 แล้วก็บอกว่าระวัง 22 กับ 55 ส่วนเลขล่างที่โค้งสุดท้ายบอกไว้ก็บอกว่าเด่น 6 กับ 7 เลขชุด 2 ตัวที่ให้มาก็มี 60 62 64 65 70 72 74 75 แล้วก็บอกว่าระวัง 66 กับ 77 ส่วนอีกสำนักหนึ่งนะคะก็คือเสือตกถังพลังเงินดีที่งวดที่แล้วเนี่ยให้เข้าทั้งเลข 3 ตัวตรงเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเลข 2 ตัวบนก็เข้าด้วยเช่นกัน สำหรับงวดวันที่ 16 ตุลาคม 63 นะคะ ที่เสือตกถังพลังเงินดีบอกมาก็บอกว่าเด่น 7 รอง 6 ส่วนเลขชุด 2 ตัวก็มี 36 46 47 56 62 67 72 86 แล้วก็บอกว่าระหว่าง 66 กับ 77 ทั้งหมดนี้ก็เป็น 5 สำนักดังที่ป้าปะนำมาฝากเพื่อนๆกัน ซึ่งถ้าเราดูจากผลงานที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆลองสามารถไปย้อนดูจากข่าวต่างๆได้ ก็จะพบว่า 5 สำนักนี้ก็เคยให้เลขเข้าวินมาแล้วนะคะ แล้วก็ให้เข้ามาแล้วหลายงวดด้วยกัน แต่ก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็รู้ๆกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาเทียบกันชัดๆเลยนะคะว่าเลขที่ 5 สำนักดังให้มานี้นะคะ จะมีชุดไหนที่ตรงกันบ้างหรือเปล่านะคะสำหรับงวดวันที่ 16 ตุลาคม 63 ก็มาเริ่มนะคะที่ชุดแรก 01 นะคะ 01 ที่คมปทุมทองให้ไว้นะคะ ที่ป้าปะดูก็จะไปตรงกับที่ศิษย์หลวงพ่อเนื่องให้ไว้ 10 ด้วยนะคะ ส่วนปกเขียวก็จะมีเฉพาะเลข 1 นะคะที่ตรงกันเท่านั้น ในส่วนของเลข 02 นะคะ 0220 ที่คมปทุมทองให้ไว้ ก็จะไปตรงกันกับปกเขียวตัวเดียวนะคะ ก็คือเลข 2 ส่วน 05 นะคะ 05 ที่คมปทุมทองให้ไว้ 0550 ที่ป้าปะดูก็ไม่มีสำนักอื่นให้เลยนะคะ ไม่ตรง ส่วน 07 นะคะ ที่คมปทุมทองให้ไว้ก็ไปตรงกับที่ศิษย์หลวงพ่อเนื่องให้ไว้คือ 70 นะคะ แล้วก็ยังไปตรงกับที่โค้งสุดท้ายบอกว่าในส่วนของเลขล่าง 70 ด้วยก็ตรงกัน ถัดมานะคะ 08 ที่คมปทุมทองให้ไว้ ก็ไปตรงกับ 80 ที่ศิษย์หลวงพ่อเนื่องบอกมานะคะ ถัดมา 90 90 ที่ป้าปะดูนะคะ ที่คมปทุมทองให้ไว้ก็สำนักอื่นไม่มีนะคะ 9009 มีแต่ไปตรงกับหวยปกเขียวนะคะ ก็คือเลข 9 อย่างเดียวเท่านั้น ส่วน 9119 นะคะ ก็ไปตรงกับนะคะหวยซองปกเขียวที่ให้ไว้นะคะ ทั้ง 2 ตัวเลย 91 ส่วน 9449 นะคะ ก็เช่นเดียวกันก็ไปตรงกับที่หวยซองปกเขียวบอกไว้นะคะ 94 ส่วน 96 นะคะ ก็เช่นเดิมก็ไปตรงกับเลขที่ซองปกเขียวให้ไว้นะคะ ก็คือมีเลข 9 แล้วก็มีเลข 6 ส่วน 97 นะคะ 9779 ที่ป้าปะดูก็ไม่มีสำนักไหนให้นะคะ ถัดมาเลข 31 ก็ไปตรงกับที่หวยซองปกเขียวให้มานะคะ ก็คือมีเลข 3 เลข 1 ด้วย ส่วน 1661 นะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ ก็ไปตรงกับเลขที่หวยซองปกเขียวให้ไว้นะคะ ก็คือมีทั้งเลข 1 แล้วก็เลข 6 เลย ส่วน 7337 ก็ที่ป้าป๊ะดูสำนักอื่นไม่มีให้นะคะ ส่วน 7667 ที่ศิษย์หลวงพ่อเนื่องบอกมา ก็จะไปตรงกับเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ เลข 67 เราก็จะไปตรงกับเลขปกเขียวก็คือมีเลข 6 นะคะ เพียงเลขเดียว ส่วนเลข 8338 8338 ก็ไม่ตรงนะคะ ส่วนเลข 8668 ที่ศิษย์หลวงพ่อเนื่องให้ไว้นะคะ ที่ป้าป๊ะดูก็จะไปตรงกับที่เสือตกถังพลังเงินดีให้ไว้นะคะ 86 ด้วย ส่วนที่ไปตรงกับซองปกเขียวก็คือตรงเฉพาะเลข 6 เท่านั้นนะคะ ส่วน 21 21 ที่โค้งสุดท้ายให้ไว้เลขบนนะคะ ก็จะไปตรงกับ
ที่ซองปกเขียวบอกไว้ 2 กับ 1
ส่วน 23 เช่นเดียวกันนะคะ เลขบนก็ไปตรงกับที่หวยซองปกเขียวให้ไว้คือมีเลข 2 กับเลข 3 24 นะคะ ก็เช่นเดียวกัน ก็ไปตรงกับที่หวยซองปกเขียวให้ไว้นะคะ มีทั้งเลข 2 แล้วก็เลข 4 ส่วน 2882 นะคะ ก็ไม่ตรง ส่วนเลข 5115 นะคะ ที่ป้าป๊ะดูก็ไม่มีสำนักใดให้มานะคะ 5335 ก็ไม่มีนะคะ จะมีก็คือไปตรงกับหวยซองปกเขียวก็คือเลข 3 เท่านั้น ส่วน 54 5445 ก็ไม่มีสำนักไหนให้นะคะ ส่วน 58 5885 ก็ไม่มีสำนักไหนให้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วน 60 ก็ไม่ตรงกับสำนักไหนนะคะ เพียงแต่ว่าเลข 6 เนี่ยก็ไปตรงกับเลขที่ปกเขียวให้มานะคะ ส่วน 62 26 ก็ที่โค้งสุดท้ายให้มาบอกว่าเป็นเลขล่าง 62 ไปตรงกับเลขที่เสือตกถังพลังเงินดีให้มา 62 ด้วยนะคะ ส่วน 64 ของเลขล่างโค้งสุดท้ายก็ไปตรงกับเลข 2 ตัว 46 ที่เสือตกถังให้มา ส่วน 65 65 นี่ไม่มีตรงนะคะ แต่ว่าไปตรงกับเลขที่หวยซองปกเขียวให้ไว้คือเลข 6 สำหรับ 72 นะคะ เลขล่างที่โค้งสุดท้ายให้ไว้ก็จะไปตรงกับเลข 2 ตัวที่เสือตกถังพลังเงินดีให้มานะคะ 74 เลขล่างที่โค้งสุดท้ายบอกไว้ก็ไปตรงกับ 47 ที่เสือตกถังพลังเงินดีให้มาด้วยนะคะ ส่วนเลข65 นะคะ เมื่อกี้ป้าป๊าอาจจะข้ามไปที่เลขล่างที่โค้งสุดท้ายให้ไว้ ก็ไปตรงกับ 56 ที่เสือตกถังพลังเงินดีให้มาด้วย ส่วน 75 นะคะ 75 นี่ไม่ตรง ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกแนวทางที่ป้าป๊านำมาฝากเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันนะคะ แต่อย่างว่าเลขก็คือเลขนะคะ มันอาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้ ยังไงก็ขอให้ปังๆเฮงๆกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ